เอ่อสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันพุธครับวันพุธสดใสนะครับผมมาดู เอ่อ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นตอนเช้าเลยนะครับเนี่ยอากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับวันนี้วันพุธก็มีอากาศเย็นๆนะครับผมเมื่อเช้าขับรถมาก็รู้สึกว่าหนาวๆนะครับหนาวๆแต่ก็ไม่ถึงกับ ต้องใส่เสื้อหลายชั้นนะครับแค่สองแค่เสื้อสองตัวก็เอาอยู่ครับวันนี้ก็แต่เย็นแล้วครับรู้สึกว่าเย็นมากครับวันนี้ ดูนะครับบรรยากาศยามเช้าๆก่อนนะครับผมก็รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเนาะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่ ก็หกโมงกว่าครับยังไม่ถึงเจ็ดโมงก็ ยังไม่ไม่ค่อยมีใครทำงานกันนะครับก็เฉพาะคนที่ทำงานอยู่ไกลๆนะครับถึงจะออกเดินทางกันมานะครับก็ นอนนะครับผม แม่ค้าก็กำลังตั้งร้านครับผมนู่นควันขึ้นแล้วนะครับผมก็จะมีย่างพวกปิ้งย่างก็เตรียมมาแล้วนะครับผมอีกสักหน่อยกันเนาะ เจ็ดโมงกว่าๆนี่ก็เริ่มขายได้แล้วนะครับผมเพราะว่าคนที่ทำงานก็ต้องมาหาซื้อกับข้าวกินนะ เออก็เหมือนผมนี่แหละรออยู่ครับรอให้สุกก่อนนะครับผม ก็จะได้ไปซื้อมาไว้ครับผม เอ่อไปเช้าก็อดหมดเลยนะครับผมขายดีนะครับแถวนี้เป็นทางผ่านเนาะ แล้ว มันเป็นทางผ่านเขาก็แวะซื้อกับข้าวกันนะเนาะเพราะว่าคนที่ออกทำงานแต่เช้าก็ต้องหากินข้างหน้าแบบผมนี่นะครับผมเพราะว่าเราไม่มีแม่บ้านเนาะ ก็ต้องมาหากินนะตรงไหนแม่ค้าที่ขาย ของตรงแบบนี้แหละนะครับผม เอ่อถ้าเรามัวแต่นึ่งข้าวหุงข้าวอยู่บ้านก็มาทำงานไม่ทันพอดีครับผม อ่าขนาดตื่นแต่เช้าแล้วนะครับยังไม่ทันแล้วนะครับต้องมาหากินข้างหน้าครับผมนี่แหละแม่ค้าแหละเป็นคนเลี้ยงเราอยู่ทุกวันนี้นะครับผม เอ่อดูครับอ่าดวงอาทิตย์กำลังขึ้นสวยนะครับสวยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะอากาศก็ดีมากเลยนะครับผม คนตื่นแต่เช้าก็ได้เปรียบคนตื่นสายนะครับเนาะตอนเช้าก็ได้สูด เอ่อโอโซนตอนเช้าๆสดชื่นสดใสนะครับผมวันนี้วันพุธนะครับผม เอาความสุขมาฝากเพื่อนๆนะครับบรรยากาศตอนยามเช้าๆนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆครับผมนะครับ บรรยากาศนะครับผมโอเคนะครับขอให้เพื่อนๆทำงานอย่างมีความสุขนะครับวันนี้วันพุธกับวันทำงานเหมือนเดิมนะครับเนาะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับผม